คุณหมอมาแล้ว มาแล้วมาหาถึงบ้าน ถ้ามีอาการเจ็บไข้ปวดหัว ก็ไม่ต้องกลัว จะเสียเวลา รอคิวคอยยา หรือค่าใช้จ่าย ขอเชิญตามสบาย พบหมอได้ในทีวี เรามีคลินิกชาวบ้าน ไว้บริการท่านให้มีความสุข เรามีคลินิกชาวบ้าน ไว้บริการให้ท่านคลายทุกข์ สุขภาพอนามัย ทำยังไงถึงจะดี เมื่อโรคภัยไม่มี ชีวีก็เป็นสุข อโรคยาปรมาลาภา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคลินิกชาวบ้านค่ะซึ่งรายการนี้นะคะก็เกิดขึ้นด้วยความร่วมมือของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดสำนักนายกรัฐมนตรีและกรมการศึกษานอกโรงเรียนกระทรวงศึกษาธิการค่ะก่อนที่เราจะพบกับวิทยากรรับเชิญในวันนี้นะคะเราไปดูเรื่องของปัญหายาเสพติดซึ่งถือว่าเป็นพลังของแผ่นดินที่เราต้องร่วมมือร่วมใจกันขจัดยาเสพติดให้สิ้นไปนะคะเราไปดูนะคะว่ายาเสพติดนั้นเป็นพิษภัยต่อสังคมอย่างไรบ้าง
ยาเสพติดใน ทั่วทั่วโลกเนี่ยมันก็มีหลายอย่างนะคะแต่ที่ ยาเสพติดที่ที่ว่าอะไรนะที่จะสามารถที่จะติดได้แล้วโดยไม่ผิดกฎหมายก็คือบุหรี่ นะคะที่ว่าใครๆก็จะหาซื้อได้ง่ายๆ แล้วก็ราคาถูก แต่ว่าพิษภัยมันก็จะค่อยๆเป็นค่อยไปโดยที่ว่า คนสูบเนี่ยอาจจะไม่ได้คำนึงถึงว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงใช่ไหมคะแรกๆเนี่ยมันก็สูบอาจจะเพราะว่าพักเพื่อนชวนอะไรเนี่ยแล้วก็บังเอิญก็ ติดไปแล้วอย่างบางคนยังบอกเลยว่าเออติดตั้งนานแล้วก็อุตส่าห์กว่าจะสูบมาได้เป็นเนี่ย มีสำลักสำเริกอะไรกว่าจะเป็นเนี่ยก็ไม่อยากจะงดสูบใช่ไหมฮะว่ากว่าจะสูบเป็นอันนี้ก็พิษร้ายเนี่ยมันก็จะค่อยเป็นค่อยไปซึ่งร่างกายแต่ละคนเนี่ยความทนก็จะไม่เหมือนกัน นะคะบางคนนี่ก็อาจจะได้รับพิษที่ทำให้ร่างกายเนี่ยมันเกิด อาการเนี่ยอาจจะเร็วขึ้น อย่างเราก็เห็นตัวอย่างเยอะแยะไปหมดว่า ทั้งดาราทั้งอะไรที่ว่าเกิดจาก การเสพติดบุหรี่แล้วก็ผลพวง เป็นโรคปอด เป็นเกี่ยวกับเรื่องทางเดินหายใจอุดกั้นนะฮะเรื้อรัง ก็อย่างอย่างจะยกตัวอย่างดาราอาวุโส ซึ่งทุกคนรู้จักอย่าง ป๋าป๋าต๊อกที่ทุกคนเรียกกันนะนะคะบางคนจะบอกว่าโอ๊ยป๋าต๊อกเนี่ยว่าเป็นโรคปอดอายุยืนกว่าจะตายอะไรเนี่ย มันก็จริงนะคะแต่ว่ากว่าเขาจะตายอายุยืนก็จริงแต่เขาสุขภาพ ทางกายทางทางอะไรในชีวิตประจำวันเนี่ยเขาก็จะมีความ มันไม่สบายเหมือนคนอื่นการหายใจมันก็จะไม่สะดวกนะคะเขาก็จะอยู่อย่างทุกข์ทรมานกว่าที่เขาจะเสียชีวิตแทนที่เขาจะมีความสุขกับครอบครัวใช่ไหมฮะถ้าเขาไม่สูบบุหรี่เขาอาจจะมีอายุยืนมากกว่านี้ก็ได้
กลับมาในช่วงของการพูดคุยนะคะในรายการคลินิกชาวบ้าน ซึ่งวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องภาวะผิดปกติในเท้าเด็กนะคะ เด็กบางคนสังเกตไหมคะว่าเท้าเขาจะเข้าเท้าเขาจะแปรออกนั่นแหละค่ะที่เขาเรียกว่าโรคเท้าปุกกับโรคเท้าแปรนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกับคุณหมอที่เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยตรงค่ะ แพทย์หญิงภัทรวรรณวรธนารัตน์จากโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอคะ อยากจะเรียนถามเรื่องเท้าปุกก่อนนะคะ เท้าปุกนี่คือเข้าใช่ไหมคะเท้าเข้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
โรคเท้าปุกนี่คืออะไรคะ
ค่ะ โรคเท้าปุกก็คือจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นความผิดปกติของเท้า ซึ่งมักจะพบได้ตั้งแต่กำเนิดนะคะ
อืม
โดยทั่วไปก็คือสาเหตุนี่ก็ยังไม่ทราบแน่ชัด ก็จะแบ่งโรคเท้าปุกเป็นหลายๆประเภทแล้วแต่สาเหตุอีกทีค่ะ
อืมแต่ลูกดิฉันเป็นค่ะ เพราะเขาบอกว่าเด็กแฝดนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
อยู่ในท้องแล้วจะเบียดกันบางทีเท้าเขาเข้ามาเท้าเขาก็เลยจะเข้ากันนิดๆหน่อยๆ
จะถูกอัดเข้ามา เป็นทั้งคู่เลยไหมคะ
แต่ เป็นทั้งคู่ค่ะแต่ตอนนี้หายแล้วเพราะว่ามีวิธีมีวิธีการดูแลมีวิธีการแก้ไข
ค่ะ ดูแล
ซึ่งก็จะเรียนถามคุณหมอแล้วค่ะว่าเท้าปุกเนี่ยเราจะช่วยเด็กๆเขาได้ยังไงคะให้เขามีเท้าที่ปกติขึ้น
ค่ะ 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 ปกติดี โดยทั่วไปถ้าเราเจอเด็กเท้าปุกนี่ก็ต้องแยกประเภท ต้องก่อนว่าเป็นประเภทใหญ่ๆสองประเภทก็คือ
ค่ะ
เป็นชนิดแข็งติดแข็งไปเลย หมายความว่าเท้าปุกแล้วดัดยังไงก็ไม่ขึ้น
อืม
หมายความว่าเมื่อเจอปุ๊บแล้ว
ตั้งแต่เล็กเลยเหรอคะ
ตั้งแต่เล็กเลยค่ะ คลอดออกมาปุ๊บเห็นเลยว่าโอ้โหดัดไม่ขึ้นเลย
อืม
กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นชนิดไม่ติดแข็งก็คือดัดขึ้น สองชนิดเนี่ยอย่างลูกของคุณหัทยานี่ก็คงเป็นชนิดที่ไม่ติดแข็ง หมายความว่ายังพอดัดขึ้นมาได้
เพราะว่าคุณหมอให้สังเกตว่าจะเอา นิ้วเราเนี่ยเขี่ยเขี่ยทางด้านข้างถ้าเกิดว่าเขากระดุกกระดุก
เขี่ยทางด้านข้างเท้าค่ะ
ถ้าเกิดเท้าเขาแบบเหมือนเขาสะดุ้งหรือเขากระดุกอะไรเงี้ยก็แสดงว่าเราสามารถทำไปได้เรื่อยๆ
ค่ะ ทำไปได้เรื่อยๆใช่ค่ะ
ให้ขยันทำ <laughs> ทำบ่อยๆห้ามขี้เกียจนะถ้าขี้เกียจแล้วลูกก็จะเท้าเข้าอย่างนั้นนะคะ
ใช่ค่ะตั้งใจทำแล้วก็แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หาย ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ถ้าถ้าเราเจอสองประเภทนี้เราก็แยกจากกัน ถ้ากรณีที่อย่างลูกคุณเปิ้ลเนี่ยก็คือก็เขี่ยเท้าไปดูสักเดือนประมาณเดือนสองเดือนก็กลับมาปกติได้ก็ไม่มีปัญหา
ค่ะ
แต่กรณีที่เป็นชนิดติดแข็งแล้วเนี่ยแนะนำว่าควรจะใส่เฝือกตั้งแต่เริ่มแรกเลย คลอดมาปุ๊บก็ใส่เฝือกไว้เลย
อืม
ค่อยๆดัดไปเรื่อยๆ ดูสักสามเดือนดูสักครั้ง
อืม
ก็เปลี่ยนเฝือกทุกสองสัปดาห์นะคะ แล้วก็สามเดือนก็มาดูผลว่า เอ๊ะมันขึ้นไหม มันหายจากเดิมค่อนข้างมากหรือเปล่า ถ้าดีก็ใส่ต่อไปจนครบหกเดือน
อืม
แต่ถ้าไม่ดี ก็ให้ใส่ต่อไปจนครบหกเดือนเหมือนกันค่ะแล้วก็ผ่าตัด
อืมผ่าตัดด้วยโอ้โฮ
อันนี้ก็จะเปลี่ยนกันไปใช่ค่ะ
แต่ยังไงกรณีของลูกดิฉันเนี่ย นอกจากจะเขี่ยแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คุณหมอเขาแนะนำให้ใส่รองเท้าที่เป็นเหมือนรองเท้าสเก็ตอะค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นเป็นล้อ ๆ น่ะ
อ๋อค่ะ
ทรมานเด็กมากเลย
ทรมานมากใช่ค่ะ
โอ้โฮ
ก็มันจะเป็นเอ่อเขาเรียก ดี บี splint นะคะ
ค่ะ
ก็อย่างหนึ่งที่เชื่อมขาสองข้างติด่กันกับอีกกรณีหนึ่งถ้าเด็กเดินได้แล้วเขาก็จะไม่ค่อยยอมใส่ไอ้ที่เชื่อมสองเท้าเนี่ยนะ
ใช อืม อันนี้ต้องต้อง ต้องใส่ตั้งแต่เล็กตอนเวลาที่เขาเดินไม่ได้
ใช่ค่ะ พอพอเขาเริ่มเดินได้แล้วก็ต้องใส่เป็นรองเท้าชนิดที่ต้องไปตัดเป็นพิเศษนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วในกรณีผ่าตัดนี่มันรุนแรงขนาดไหนถึงต้องผ่าตัดอะคะ?
กรณีที่เราใส่เฝือกเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งถึงเด็กอายุประมาณ สี่ถึงหก เดือนแล้วเนี่ยพบว่าขายังไม่กลับเข้าที่เหมือนเดิม
อืม
อันนี้เนี่ยจะต้องทำการผ่าตัดการผ่าตัดก็คือไปตัดเนื้อเยื่อรอบๆกระดูกเท้านะคะเพื่อจัดกระดูกเท้าให้เข้าที่เหมือนเดิมแล้วก็เสียบเหล็กเล็กๆไว้สองอัน ค่ะก็ลองจักๆเลยค่ะแล้วก็ใส่เฝือกไว้ต่ออีกประมาณสามเดือน
โอ้โฮ อื้อฮือ
ช่วงมาเอาเหล็กออกก็เด็กก็จะกลัวเหมือนกันนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นเท้าจะกลับมาอยู่ในสภาพปกติ
อื้อฮือ
แผลก็แผลเป็นสำหรับเด็กๆไม่ต้องกังวลนะคะจะค่อนข้างน้อยมาก
มันจำเป็นต้องทำถึงขั้นนี้เลยเหรอคะ?
จำเป็นนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราปล่อยไปเรื่อยๆใช่ไหมคะเด็กจะไม่ได้เดินโดยเอาฝ่าเท้าวางกับเท้าแต่จะเป็นเอาด้านข้างเท้าเนี่ยวางเวลาไปใส่รองเท้าเวลาวิ่งเล่นก็จะทำให้ด้านข้างเท้าเนี่ยจะด้านมากแล้วก็จะเจ็บได้
อืมแล้วถ้าทิ้งไว้มันจะ
ค่ะ เป็นยังไงใช่ไหมคะ
เป็นยังไงคะ?
ทิ้งไว้ก็คือก็จะใช้ด้านข้างเท้าเนี่ยเดินเหมือนกับเท้าปุกนี่จริงๆภาษาอังกฤษจะเรียกว่า club foot ก็คือเป็นหัวไม้กอล์ฟอะที่เป็นคลับอะค่ะก็คือเอาด้านข้างเท้าเดินเด็กก็จะเดินออกไปทางอย่างนี้
อืม ฉะนั้นก็จะดูผิดปกติเลย
ดูผิดปกติไปเลยเห็นชัดค่ะจริงๆแล้วโรคเท้าปุกเนี่ยก็จะพบในคนที่เป็นโปลิโอด้วยเหมือนกันก็จะมีเท้าลักษณะแบบนี้เหมือนกัน
เห็นชัดเลยใช่ไหมคะ? อืม
ถ้าถ้าจะดูตัวอย่างส่วนใหญ่จะดูได้จากโปลิโอแต่ปัจจุบันโปลิโอก็เป็นน้อยกันมากแล้วใช่ค่ะ
ก็ไม่มีแล้วก็มียาฉีดยากินกันแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ ทีนี้ไอ้ ไอ้อย่างงี้มันเกิดขึ้นจากธรรมชาติของเด็กเลยเหรอคะ
ค่ะก็
หรือว่าเกิดเพราะว่า เอ่อ ช่วงคุณแม่ตั้งครรภ์กินอะไรผิดปกติอะไรหรือเปล่าคะ?
ส่วนใหญ่ก็คือเกิดจากจะแบ่งสาเหตุจริงๆคือสาเหตุปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะแต่เขาอนุมานกันว่าเด็กที่มีคลับฟุตตั้งแต่กำเนิดเนี่ยก็จะมีปัญหาอาจจะเกิดจากคุณแม่มีน้ำคร่ำน้อย
ค่ะ อืม
หรือเป็นคุณแม่ท้องแรกหรือเป็นลูกแฝดอย่างอย่างคุณหัทยาลูกแฝดใช่ไหมคือพื้นที่ในโพรงมดลูกค่อนข้างน้อย
มีน้อย
ก็จะกดเท้า
เบียดกันอืม
ใช่ค่ะ กับอีกอันนึงเขาบอกว่าเอ๊ะหรือว่าเกิดจากตัวกล้ามเนื้อบริเวณเส้นประสาทหรือกล้ามเนื้อบริเวณรอบๆข้อเท้าหรือกระดูกเท้าเนี่ยผิดปกติก็ทำให้เท้าผิดรูปบางคนก็บอกว่ากระดูกเนี่ยพัฒนาการมาผิดปกติก็เลยผิดรูปมาอย่างนี้
อืม อืม
บางคนก็บอกว่าเป็นพันธุกรรมหรือเปล่าเพราะบางบางครั้งเขาพบว่าเด็กแฝดเนี่ยก็มีโอกาสเกิดเท้าปุกร่วมกันประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้
อืม ค่ะ อันนี้ก็เป็นทั้งคู่ค่ะ แต่พอเราได้
หาย
เรา เรา เราได้ เอ่อ มีวิธีการแก้ไขหรือทำตามที่คุณหมอบอกก็จะหายเป็นปกติได้
ค่ะ ก็จะหาย ใช่ค่ะ
ค่ะ แต่ในกรณีที่เคยอ่านหนังสือเนี่ยนะคะเขามีนักฟุตบอลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่จะมีเท้าประเภทอย่างนี้เป็นเท้าพิเศษ คือเป็นแค่ข้างหนึ่ง
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมี เอ่อ เขาบอกว่าเท้าอย่างเงี้ยเป็นเท้าที่เหมือนกับได้รับ ประทานมาจาก
ประทานมาจากพระเจ้าค่ะ
มาจากพระเจ้าเพราะว่าจะทำให้มีวิธีโค้งในการเตะบอลในการเตะอะไรนี่มันมันเกี่ยวกันไหมคะเพราะบางคนนี่คือเขาจะดูเลยค่ะว่าเท้าเนี่ยบางทีบางคนเป็นแค่ข้างเดียว
อืม ค่ะ
แล้วอย่างเด็กฝรั่งเนี่ยนะคะแล้วพ่อแม่เขาจะเอ่อให้ไปทางด้านกีฬาเลยมันเกี่ยวกันไหมคะ
อ๋อ ก็อาจจะเขาเรียกเป็นพรสวรรค์ส่วนบุคคลมั้งคะอาจจะเป็นเพราะว่าเขาสามารถเขาเรียกบังคับเท้าที่ผิดปกตินั้นให้กลายเป็นประโยชน์กับเขาได้
อืม อืม
แต่ว่าโดยทั่วไปเราก็ไม่ค่อยแนะนำให้
ใช่ค่ะ อืม
ให้ปล่อยไปอย่างนั้นเพราะว่า
เพราะบอกข้างหนึ่งเป็นปกเข้ามาเลยอะ
ค่ะ
สังเกตนักฟุตบอลที่เตะบอลดีๆจะมีหลายคนที่เท้าเขาจะ
เท้า ปัดเข้าข้างใน
ปัดเข้าข้างใน
ค่ะก็อาจจะเป็นพรสวรรค์บวกกับพรแสวง
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
<laughs> ค่ะแต่ทางการแพทย์ถือว่าผิดปกติใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเท้าเท้าถ้าเราสามารถเอาฝ่าเท้าวางกับพื้นได้ทั้งหมดเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็จะทำให้เขาเรียกแรงในการเดินหรือว่าการทำงานเนี่ยเป็นปกติแล้วใช้พลังงานน้อยกว่าวิธีการที่เท้าผิดปกติ
อืมค่ะฉะนั้นเด็กที่เกิดมาเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ต้องสังเกตก่อนเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่า ว่าเท้าเขา
ปุกหรือว่าผิดปกติหรือเปล่า
ปกหรือว่าแปรไหม ค่ะ
โดยทั่วไปถ้าตามโรงพยาบาลถ้าไปคลอดกับโรงพยาบาลนะเขาจะมีคุณหมอเขาตรวจ เบื้องต้นให้กับเด็กที่แรกคลอดทุกคนแล้วก็จะส่งต่อให้
อืม อืมค่ะแล้วก็จะได้รู้วิธีการแก้ไขนะคะค่ะนั่นเป็นเรื่องของเอ่อเด็กที่เป็นโรคเท้าปุกนะคะส่วนเท้าแปรเป็นอย่างไรแก้ไขเหมือนกันหรือไม่อันตรายมากน้อยกว่ากันอย่างไรเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันแต่ตอนนี้ไปพบกับสารคดีชุดจุดหักเหกันก่อนค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
พอเล่นปุ๊บมันก็หลงไหลไปเลย เล่นไปเรื่อยๆก็เริ่มเริ่มที่จะจริงจังกับมันติดกับมันเลยฮะอยู่ ทำอะไรก็เป็นดนตรีหมด มันรู้สึกดีที่เราสามารถสร้างเสียงเพลงขึ้นมาด้วยตัวเองครับมันจะมีสีสันมากขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่าเออ ดีใจที่สามารถ ดีใจที่สามารถ ทำดนตรีขึ้นมาได้เองอะไรเงี้ยมันเป็นความประทับใจ คือผมค่อนข้างจะ รักเรียนนะนะเพื่อนกลุ่มหนึ่งก็จะพยายามที่จะ ตกเย็นก็มาทำการบ้านด้วยกันส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ กลุ่มที่เล่นดนตรีด้วยกันเพื่อนทั้งสองกลุ่มนี้ไม่ไม่ดื่มเหล้าไม่ไม่กิน ไม่กิน สิ่งที่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่สูบบุหรี่ฉะนั้นโอกาสที่จะไป ไปลองยาเสพติด โดยตรงอ่ะมันไม่มี
การเลือกคบเพื่อนดี อยู่ในกลุ่มเพื่อนที่ร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งที่ดี เป็นวิถีทางที่ออดี้เลือกทำให้ช่วงชีวิตวัยหัวเลี้ยวหัวต่อของชายหนุ่มผู้นี้ รอดพ้นจากภัยคุกคามของยาเสพติด
เก็บความบริสุทธิ์บริสุทธิ์เรื่องยาเสพติดไว้ดีกว่าซึ่งผมก็ผมก็ดีใจนะครับที่ผมทำให้แม่ได้คือ ผมเคยโดดเรียนผมเคย ลอกข้อสอบอะไรเงี้ยแต่แต่ผมไม่เคย เสพยาเสพติดก็สำหรับคนที่จะไปลองยาเสพติดอย่าไปลองนะครับลองลองคิดดูแล้วกันนะครับว่า ถ้าเกิดเรา ไม่ ไม่ไปมั่วกับยาเสพติดนี่เราจะไปทำอะไรดี
จากวันที่สดใส กลับกลายเป็นมืดมน ต้องทน อีกนานสักเท่าไหร่ ร่วมเปลี่ยนแปลงสังคม รวมพลังเพื่อหยุดยั้งสิ่งมอมเมาสังคม รวมฟันฝ่าเพื่อไทยทุกคน
พลังมวลชน พลังแผ่นดิน ขจัดสิ้นยาเสพติด
ก็กลับมาพูดคุยกับแพทย์หญิงภัทรวรรณกันต่อนะคะ
ค่ะ
เรื่องของเท้าปุกกับเท้าปุยเอ่อเท้าปุกกับเท้าแปรเมื่อกี้นี้เราคุยกันถึงเรื่องเท้าปุกไปแล้วจริงๆแล้วเท้าปุกกับเท้าแปรเนี่ยหญิงชายมีโอกาสเป็นเท่าๆกันไหมคะ
เท้าแป ค่ะ โดยทั่วไปเท้าเท้าเท้าปุกนะคะเด็กผู้ชายจะเป็นเยอะกว่าเด็กผู้หญิงประมาณสักสองเท่า
จะเป็นเยอะ อืมอ๋อผู้ชายเป็นมากกว่า
ผู้ชายเป็นมากกว่า
ค่ะเป็นด้วยสรีระใช่ไหมคะ
ก็เขาพบว่าอย่างนั้นนะคะคือไม่ไม่ไม่เชิงว่าสรีระคือเนื่องจากสาเหตุไม่ทราบแน่ชัด
อืม
บังเอิญว่าไปพบกับผู้ชายเด็กผู้ชายมากกว่า
อืมค่ะทีนี้เท้าเท้าปุกเนี่ยเข้าเท้าแปร
ออกค่ะ
ออก ลักษณะอย่างนี้นะคะมันเกิดจากอะไรคะเท้าแปรเนี่ย
เท้าแปเนี่ยสาเหตุก็ไม่ทราบแน่ชัดเหมือนกันนะคะแต่
เป็นแต่กำเนิดเหมือนกัน
เป็นแต่กำเนิดเหมือนกันแต่เท้าแปเนี่ยภาษาอังกฤษจะเรียกว่า calcaneovalgus เนี่ยนะคะจะเป็นความผิดปกติทางเท้าที่พบบ่อยที่สุดในเด็ก
อืม
แรกคลอดมาเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเนื่องจาก คาดว่าสาเหตุเนี่ยนะคาดว่าเกิดจากแรงดันในโพรงมดลูกค่อนข้างสูงก็จะกดเด็กเท้าเด็กไปอีกทางหนึ่งได้เหมือนกัน
อืม อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าพวกนี้จะเท้าแปนี่โดยทั่วไปถ้าเป็นตั้งแต่กำเนิดและเป็นชนิดที่เรียกว่า calcaneovalgus เนี่ยจะหายได้เองนะ ไม่ต้องทำอะไรก็ได้ก็จะหายได้
ไม่เหมือนเท้าปุก
จะไม่เหมือนเท้าปุกค่ะ
อืมไม่ไม่ไม่ต้องเข้าเฝือกไม่ต้องดัดไม่ต้องเขี่ยไม่ต้อง
ค่ะไม่ต้องเขี่ยไม่ต้องอะไรจะหายได้เองค่ะ
อืมค่ะ ค่ะแต่เราก็สังเกตเห็นนะคะว่าปัจจุบันนี้ก็ยังมีเอ่อผู้ใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ที่ที่เดิน
เท้าแปอยู่
ขาขาเท้าแบะออกกับแบะเข้าแสดงว่าตั้งแต่เล็กๆไม่ได้รับ
ค่ะ การรักษาหรือ
การ ดูรักษาหรือว่าดูแลใช่ไหมคะ
หรือบางครั้งรักษาแล้วมันก็ไม่กลับมาเลยก็มีอีกที
อืม
คือเท้าแปนี่จริงๆก็ต้องแยกกับเท้าบิดเข้าในกับปัดออกนอกค่ะเท้าแปจริงๆมันจะออกแบนๆแล้วก็ปัดออกข้างนอกแต่ว่ากรณีที่เท้าบิดเข้าในกับเข้านอกเนี่ยอาจจะเกิดได้หลายสาเหตุอาจจะเป็นที่เท้าที่หน้าแข้งหรือว่าที่กระดูกสะโพก
อืม
ทำให้มันหมุนเข้าหมุนออกผิดปกติต่างกันได้
อืมก็ต้องดูสาเหตุอีกทีนึง
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วการรักษาหรือว่าการแก้ไขคนที่เป็นเท้าแปรทำไงคะ
เท้าแปถ้ากรณีที่เป็นตั้งแต่กำเนิดและเป็นชนิดที่สามารถหายเองได้อันนี้ไม่เป็นไรค่ะคือให้คำแนะนำกับผู้ปกครองแล้วก็เฝ้าดูแลไป
ต้องดัดไหมคะ
ไม่ต้องก็ได้ไม่คือบางคนก็อาจจะให้บอกว่าให้ดัดให้ดัดให้มีลักษณะเหมือนเท้าปุกอะค่ะคือคือกลับทางกัน
อืม
ก็จะช่วยให้หายเร็วขึ้นได้แต่ว่า หนังสือส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าไม่ต้องก็ได้ มันก็จะหายได้เอง ส่วนใหญ่ที่ที่รักษาคนไข้ก็หายได้เอง
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้ากรณีที่เป็นเท้าบิดหรือเท้าปัดออกเนี่ยนะคะคงต้องมาพบแพทย์นะคะ เพราะว่าสาเหตุมันต่างกัน
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วเท้า เท้าแปนี่มันจะทำให้เกิด เอ่อ โรคอื่น ๆ แทรกซ้อน หรือว่าจะทำให้เกิดความผิดปกติของขาของเท้าของอะไรร่วมกันไหมคะ?
ค่ะ อะไรร่วมด้วย ค่ะ กรณีที่เป็นเท้าแปแต่กำเนิดเนี่ยนะคะอาจจะมีความผิดปกติของสะโพกร่วมด้วยได้ ก็ต้องตรวจตรวจให้แน่ชัด
อืม
พบได้ร่วมกันได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่กรณีที่เท้าแปนั้นกลายเป็นเท้าแบน หมายความว่าต้องแยกกับเท้าแปกับเท้าแบน ถ้ากรณีเท้าแบนเนี่ยอาจจะมีความผิดปกติของกระดูกกระดูกตรงเท้าส้นเท้าเนี่ยได้ อันนั้นต้องพบแพทย์แล้วก็แยกจากกันให้ให้ดีกรณีนี้คือถ้าให้คำแนะนำก็คือถ้ากรณีที่เด็กมีความผิดปกติของเท้าเนี่ยควรจะพบแพทย์เพื่อแยกโรคให้ชัดเจน
อืม
จะมีประโยชน์ต่อต่อลูกแล้วก็บุตรหลานมากที่สุด
อืม ค่ะ ถ้าเกิดพบว่าเป็นเท้าแปนี่ก็ยังไงจะมากจะน้อย
มาพบ
มาพบคุณหมอไว้ก่อนดีกว่านะคะ
เพื่อความปลอดภัยค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างปัจจุบันเนี้ยมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ช่วยเสริมบุคลิกภาพของเด็ก อย่างเช่น
ค่ะ
ยิมนาสติกเอย บัลเล่ต์เอย ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีส่วนช่วยเรื่องของเท้าปุกเท้าแปไหมคะ?
ค่ะ ก็กรณีถ้าอย่างนี้ก็คือก็จะช่วยในกรณีว่าให้เท้ากับขาเนี่ยแข็งแรงแล้วก็สรีระอยู่ในรูปร่างที่สมดุล แต่ว่าจะช่วยโดยตรงก็คงจะไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ
อืม
กรณีถ้าสมมติว่าเด็กเป็นเท้าปุกแต่ว่าได้รับการรักษายังไม่ดีเท่าไหร่แล้วไปเต้นบัลเล่ก็คงจะยิ่งทำให้เท้าอาจจะยังปุกอยู่
อืม
แล้วกรณีอย่างนี้ก็คือรักษาให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็เล่นกีฬาได้ตามปกติค่ะ
อืม ค่ะ เราจะดูแลผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้ขั้นรุนแรงยังไงบ้างคะ?
ขั้นรุนแรงกรณีเท้าปุกกับเท้าแปใช่ไหมคะก็ถ้ากรณีขั้นรุนแรงจริงๆก็มักจะลงเอยด้วยการผ่าตัด
อืม
ค่ะแต่ถ้าเท้าแปในกรณีถ้าเป็นไม่มักจะไม่รุนแรงแต่ถ้าเป็นเท้าแปชนิดที่มีเท้าแบนแล้วก็กระดูกเท้าผิดปกติอันนี้ก็บางส่วนก็ต้องผ่าตัด
อืม
ก็จะใช้เอ็กซเรย์หรือว่าการตรวจร่างกายเนี่ยช่วยในการแยกโรคอีกที
อืม
เนื่องจากเป็นโรคใกล้
ส่วนใหญ่ไม่น่ามีปัญหาอะไร
มักไม่น่ามีปัญหาอะไรค่ะ
อืม ค่ะ แล้วพวกนี้นี่เมื่อโตขึ้นแล้วเขาจะสามารถใส่ส้นสูง หรือใส่รองเท้าทั่ว ๆ ไปได้ตามปกติไหมคะ?
ได้ตามปกติค่ะ
อืม จะไม่รู้สึกเจ็บอะไรใช่ไหมคะ?
จะไม่เจ็บค่ะแต่กรณีถ้าเป็นเท้าปุกนะคะผ่าตัดแล้วเนี่ยเท้ายังมีนิ้วหัวแม่เท้าเข้าเกเข้าข้างในได้เล็กน้อย
อืม อืม
แต่ว่าใส่รองเท้าได้ตามปกติได้ผู้ปกครองอาจจะไม่สบายใจว่าเอ๊ะเดินออกมาแล้วเท้ามันดูทำไมมันยังเกเกอยู่นิดหน่อย
อืม ค่ะ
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 กับอีกอันนึงคืออยากจะเสริมว่าเท้าปุกเนี่ยเด็กที่มีเท้าปุกเนี่ยจะมีเท้าเล็กน่องก็เล็กกว่าอีกข้างหนึ่งที่ปกติ
อืม คือเท้าไม่เท่ากัน
เท้าไม่เท่ากันอันนี้แก้ไขไม่ได้
อืมค่ะ
ก็จะต้องอาจจะใส่รองเท้าเบอร์เดียวกันได้หรืออาจจะต้องใส่รองเท้าต่างกันประมาณเบอร์หนึ่ง
โอ้โฮ
ค่ะแล้วน่องมันจะเล็ก
งี้ซื้อต้องซื้อสอง คู่เลยนะ
<laughs> ใช่ค่ะแล้วน่องจะเล็กอะค่ะอันนี้ต้องต้องให้
<chuckles> อืม
คำแนะนำและให้ความเข้าใจกับผู้ปกครองด้วย เพราะว่าบางครั้งเอ๊ะทำไมไม่เท่ากันรักษาแล้วยังไม่เท่ากัน
อืม ต้องไม่ต้องไม่ต้องล้อห้ามล้อเขาด้วยนะคะ
อ่ะ ค่ะ
ล้อเลียนนี่เขาอาจจะเกิดความไม่มั่นใจในตัวเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะนอกเหนือจากเท้าปุกเท้าแปแล้วโรคเกี่ยวกับเท้า
ค่ะ
ที่เราควรจะระวังในเด็กนี่มีอะไรได้อีกบ้างคะ
ก็จะมีเท้าบิดเข้าหัวแม่เท้าเกเข้าในหรือตัวเท้าเนี่ยมันปัดเข้าข้างในจริงๆเด็กก็จะมาด้วยอาการเดินแล้วเท้าปัดเข้าใน
อืม
อาจจะมีวิ่ง
หมายถึงเดินแล้วปัดหรือว่ามันปัดตลอดเวลาฮะ
มันปัดตลอดเวลา แล้วโดยเฉพาะเวลาวิ่งก็จะขาแบบ พันกัน <laughs> ตีกันหกล้มบ่อย
ตีกัน
คุณพ่อคุณแม่จะมาพามาว่า เอ๊ะทำไมลูกหกล้มบ่อย แล้วเท้ามันบิดเข้าข้างใน อันนี้ความผิดปกติอันนี้ต้องไล่เลยค่ะว่า แพทย์เนี่ยจะตรวจว่า เอ๊ะเป็นจากเท้ามันเกเข้าในเอง หรือหน้าแข้งมันหมุนเข้าข้างใน หรือหัวสะโพกหมุนเข้าข้างใน กรณีที่เท้ามันเป็นผิดความผิดปกติที่เท้าจริงๆเนี่ย ก็อาจจะใส่รองเท้ากลับข้างในกรณีเด็กเล็กๆนะเพื่อดัด
อืม
เพราะด้านข้างของรองเท้าเนี่ยมันจะค่อนข้างตรง ก็จะกลับกลับข้างให้ดัดนิ้วเท้ากลับไปตามปกติ แต่กรณีถ้าเด็กโตแล้วอาจจะต้องมาผ่าตัด ถ้าถ้าเป็นมาก
อืมค่ะ
นะคะ แต่ถ้าเป็นความผิดปกติกรณีที่หน้าแข้งมันบิดเข้าใน หรือว่าตัวหัวสะโพกมันบิดเข้าในเนี่ย พวกนี้จะหายได้เองภายในเจ็ดขวบ
อืม
แต่ว่าก็จะแนะนำให้เด็ก ไปนั่งขัดสมาธิ เพราะเด็กส่วนใหญ่พอมันบิดเข้าในเด็กเด็กส่วนใหญ่มักจะมาด้วยชอบนั่งเป็น
อืม
แค่ญี่ปุ่นนะคะ นั่งนั่งแบะลงไปแล้วขาออกไปปัดข้างๆ
อืม
ก็จะต้องเขาเรียก W position อันนี้ต้องเลิกก็ต้องมานั่งขัดสมาธิ
อืมอืมเพราะจริงๆแล้วท่านั่งเด็กเด็กเล็กๆนี่บางทีเนี่ยเอ่อกระดกกระดูกนี่มันยังไม่เข้าที่ใช่ไหมคะฉะนั้นท่านั่งท่าเดินหรือวิธีการ
ค่ะ ค่ะ
เดินวิ่งนั่งนี่ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ
สำคัญเหมือนกันใช่ค่ะ
ฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่คุณพ่อคุณแม่ต้องดูแล
ต้องระวังใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าเกิดแบบบางคนก็นั่งโกงตั้งแต่เล็กก็จะ
โกงใช่ค่ะ
ติดเลย
ติดค่ะ
แล้วเขาบอกว่าเด็กนี่ถ้าเกิดนั่งหลังโกงไว้มันจะมีผลต่อช่วงขาช่วงเท้าเหมือนกัน
ก็ มันก็อาจจะบังเอิญพบกัน
มันอาจจะโกงไปหมดเลย
คงไม่ถึงไม่
มันจะสัมผัสกันไหมคะ
สัมพันธ์กันไหมคะ อาจจะเป็นเพราะว่าอะไรคะเด็กที่นั่งหลังโกงบางส่วนเนี่ยจะเป็นเด็กที่เขาเรียก เอ็นกล้ามเนื้อมันค่อนเอ็นเอ็นระหว่างข้อต่อนี่มันค่อนข้างอ่อน
อืม
ก็จะนั่งทีไรก็โกงทุกทีกับอีกอันคือพอยืนปุ๊บเข่าก็แอน
อืม
ค่ะเข่าก็แอนแล้วมือก็ค่อนข้างอ่อนไปลำละครคุณครูก็จะชอบมากเพราะว่ามืออ่อนมากพวกนี้พอโตขึ้นแล้วจะดีขึ้น
อืม ก็จะดีขึ้นเองนะคะ
ค่ะจะดีขึ้นเองแต่ว่าให้ให้นั่งตรง
ค่ะ อืมก็เป็นเรื่องราวที่วันนี้เรานำมาฝากกันเพื่อบุคลิกภาพที่ดีซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้หมายถึงเรื่องของบุคลิกภาพโดยตรงด้วยนะคะค่ะถ้าเกิดมีอะไรผิดปกติสงสัยก็รีบไปพบแพทย์นะคะค่ะวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะคุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมอยากจะได้หนังสือที่เราแจกในรายการนะคะคู่มือเลิกสูบบุหรี่ด้วยตนเองคุณทำได้เราให้กำลังใจสำหรับคนที่อยากเลิกสูบบุหรี่แล้วก็โยคะเพื่อการเลิกสูบบุหรี่รวมไปถึงโยคะฝึกทำทุกวัน
ๆค่ะ ใช่ค่ะ
สุขภาพกายและใจดีค่ะวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะถ้าอยากได้ก็เขียนจดหมายมาที่รายการคลินิกชาวบ้านค่ะศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพหนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ใส่สแตมป์มาให้เราด้วย แปด บาทนะคะ เราส่งให้ถึงที่เลยค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอที่สละเวลาให้กับรายการของเราค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้ไปพบกับสารคดีชุดบ้านสีขาวกันได้เลยค่ะ
โรงเรียนวัฒโนทัยพายัพ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เป็นโรงเรียนต้นแบบนำร่องในโครงการโรงเรียนสีขาว ซึ่งเป็นโครงการเพื่อการต่อต้านยาเสพติดในโรงเรียน
โรงเรียนวัฒโนไทยพายัพของเราเนี่ยนะคะเราให้ความสำคัญกับเรื่องของการป้องกัน ปัญหายาเสพติดนี้สูงมาก โดยถือว่าเป็นภาระงานปกติของพวกเราทุกคนที่ครูอาจารย์นักเรียนแล้วก็รวมทั้งพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหารในโรงเรียนลูกจ้างเราทุกคนจะต้องร่วมมือช่วยเหลือในการทำงานปกติของพวกเราให้เกิดผลดีที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวนักเรียน
ค่ะกิจกรรมที่โรงเรียนได้จัดก็จะมีสองประเภทใหญ่ๆนะคะคือกิจกรรมทางการป้องกัน และกิจกรรมในการแก้ไข ในการป้องกันนั้นเราจะเริ่มกระบวนการตั้งแต่การสร้างความตระหนักให้กับตัวผู้ปกครอง ซึ่งเป็นจุดที่สำคัญที่สุดในการดูแลนักเรียนนะคะแล้วก็ตัวนักเรียนเองแล้วก็ครูนะคะแล้วมาระดมความคิดในการที่จะหาวิธีการป้องกันอย่างไร ให้ลูกศิษย์ของเราหรือลูกของเขาเนี่ยปลอดภัยจากสารเสพติด เราจะมีกิจกรรมหลักอันคือคือเพื่อนเตือนเพื่อน ซึ่งเพื่อนเตือนเพื่อนเนี่ยโรงเรียนจะคัดนักเรียนที่เป็นแกนนำเป็นคนที่มีบุคลิกดี มีการสื่อสารกับเพื่อนได้อย่างดี แล้วเด็กกลุ่มนี้จะได้รับการเข้าค่ายเพื่อฝึกทักษะให้มากขึ้น และมาทำงานให้กับเด็กของเราจะเป็นการจัดเป็นบัดดี้ประกบคู่กันนะคะ ขยายผลต่อไปทำให้เด็กเห็นความสำคัญในเรื่องของพิษภัยยาเสพติดนะนอกจากจะมีการระดมความคิดเห็นแล้วเราจะจัดกิจกรรมเสริมให้กับเด็กๆเพราะเรารู้ว่าเด็กถ้าว่างเนี่ยจิตใจก็จะฟุ้งซ่านอาจจะถูกชักจูงได้ นั่นจะมี งานที่หลากหลายมากให้เด็กได้เลือกทำตามความถนัดใจของเขา จะมีทั้งด้านวิชาการ ใครชอบเรียนก็ไปเรียนนะคะ ด้านนันทนาการใครชอบเล่นก็ไปเล่น เพื่อให้เด็กของเรานี้มีมีความสุข นั้นเด็กก็จะไม่มีเวลาว่าง ก็จะเป็นการป้องกันได้อย่างดีเป็นเกราะกำบังอันแรก ส่วนบางคนที่อาจจะหลงผิดไป เพราะว่าอาจจะคบเพื่อนไม่ดีนะคะ อาจจะมีชุมชนที่ไม่ปลอดภัย อาจจะมีการไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดบ้าง เราก็จะมีการบำบัดในการป้องกันบำบัดรักษาเขา ซึ่งการรักษานั้นเนี่ยเราจะประสานงานกับทางแพทย์ อย่างใกล้ชิดนะคะ แพทย์จะเป็นผู้วินิจฉัยว่าเด็กของเราเนี่ยควรจะรับการรักษาในระดับใด ซึ่งงานที่ทำได้ดีก็เพราะว่าท่านผู้บริหารเห็นความสำคัญ ผู้ปกครองเห็นความสำคัญและครูเห็นความสำคัญ ทุกอย่างก็ดำเนินการได้อย่างมีคุณภาพ
รอคิวคอยยา หรือค่าใช้จ่ายขอเชิญตามสบาย พบหมอได้ในทีวี เรามีคลินิกชาวบ้าน ไว้บริการท่านให้มีความสุข เรามีคลินิกชาวบ้าน ไว้บริการให้ท่านคลายทุกข์สุขภาพอนามัยทำยังไงถึงจะดีเมื่อโรคภัยไม่มี ชีวีก็เป็นสุข อโรคยาปรมาลาภา